โน้ตโดดก่อนเลย
พี่ไอได้ยินเสียงหนูปะเนี่ย
โน้ตโดดก่อนเลย โน้ตโดดก่อนเลยเดี๋ยวพี่ปักแป๊บ
มันโยนไม่ให้พี่แล้ว
โน้ตไม่โดดเหรอ
ไม่พี่จะตาย
ไม่พี่ตั้งค่าอยู่ มีคนปะเนี่ย โน้ตจะทิ้งพี่ไม่ได้นะ
อีก19แต้มแค่นั้นเองครั้งที่หนึ่ง
กล้ามอยู่แรงอะไรละ
ได้สามพี่ พี่มีตัวขวามือ วิ่งไปชาร์จพี่แล้ววิ่งมาหานนท์ได้ปะ
โอเค ไม่อยู่ พี่ไม่เป็นชาร์จ
<laughs>
เพื่อนไปไหนวะเนี่ย
เพื่อนมันหายไปแล้ว
พวกไม่รักเพื่อน
อืม
ใครอยู่แกนตอนนี้ก็กินไก่เลยดิ
ใช่
มันจะไม่ค่อยโหดหรอ หรือว่ามันจะตึงบางเกม
ตึงบางเกมพี่แต้ม3,500ขึ้นไปแล้วไม่ตึงเลย
3,500ขึ้นไปไม่ตึงเลย
ใช่3,500 3,700อะประมาณนั้น
โหกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็3,500นี่ใช่ปะ
ใช่พรุ่งนี้เราต้อง3,500พี่ไม่มาเล่นช่วงเช้าๆอ่ะพี่ต้นกล้าเขาเปิดเล่นกับแคน
กล้ามันกระโปกอ่ะ
ถ้าพี่มา ถ้าพี่มาถ้าพี่มานี่พี่น่าจะขึ้นแล้วขึ้นก่อนนะอีก
พี่ ตื่นไม่ทันเกลียดเลย
ตอนเช้าๆเก็บง่ายง่ายง่ายมากๆเลยทีมสี่อ่ะ แต่ก็ตึงอยู่นะ ปวดเหยาะจบเกมนี้เดี๋ยวไปเยี่ยวกันนะพี่รอหน่อยแป๊บนึง
ได้ได้
แคมป์ไหนอะ ป้อมปะ
ไปหาที่แคมป์ของเราได้ ป้อมก็เลย
ไอ้ซีจีจีค่าโคตรเยอะไอ้น้ำโมอะไรนะ
แล้วมือหัวหิว เฮ้ยขวามือมีคนฟัน โรงงาน
แจมมาละพี่ป้อมดีกว่า
เจ้าอ่ะ
ไม่ป้อมเลย เราไม่เสี่ยง
ไปห้องน้ำก็ไปรีบไป
นานพี่ กว่าจะถึงห้องน้ำ
ก็ถือไปด้วยดิ
มันอยู่ไกลเน็ตไม่มี
แล้ว
ขึ้นรถมา
เอาปะเฮ้ยมีหอรายการมีเดี๋ยวเพิ่งให้มันยิงก่อน เสียนะเสียนะเอาไอ้ตัวที่มันอยู่คนเดียวเอาป่ะยืนนิ่งเลย
เอาเลย
เดี๋ยวเพิ่ง เอาป่ะมันหลุดตัวเดียวเนี่ย ตรงไอ้วอลไม่เห็นอะ
มันก็ไม่เห็น
อยู่เนี่ยแหละ
เอานะแต่กลัวหลังเข้า
อยู่เนี่ยแหละ
เอาเป็นศพแล้วเหรอวะนะ เป็นศพคู่เลย ศพเพื่อนมันอยู่หลังไอ้นี่ หลังบ้าน
ล็อกหัวล็อกหัวอะไรวะ เฮ้ยมีรถนะ แต่งสุดไม่ได้จะหมดแล้ววะ เอาปะ <laughs> มันเล่นหลังวันวะ เอ้ยพี่ดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปดูกระสุนแล้วค่อยสลับกัน
ครับ
มันเล่นหลังวันวะ
ไม่แบ่งโน้ตเลย คนชอบ
มี AW
สวย แก้มือแก้มือเกมเมื่อกี้นี้ได้กิน
แต่กระสุนมันน้อยนะ
กินอะไร แค่นี้ก็ทำเกมฝึกได้
เฮ้ยดู airdrop ข้างหน้าล่าสุดมีกระสุน จี้อย่างจี้ เฮ้ย เฮ้ยเอาปะ ไม่เข้าหัวไป เฮ้ยมัน หลังเข้าหลังเข้าระวังหลัง
แตกคู่เลยพี่
ซ้ำได้ปะ
จำได้แตกคู่เลยข้างหลังอ่ะ
ไม่ข้างหน้าตรงไอ้วอลเนี่ย
เออ แตกคู่เลยพี่แตกหมดเลย
โอเค เฮ้ย ตรงไหนอะ
เฮ้ยไหนวะ
อยู่ไหน
รถพี่
น็อก
เออครับ ทำได้ใช่ปะพี่
แตกเลยอะ ไม่รู้ใครยิงวะ
อื้อหือ
ไม่ชัดเจน
ไอวอลไม่มีเลย ไอ้เหี้ยตาลาไม่ drop ของเลย
เอาเปล่า เรื่องอะไร
นี่ไง เอาพี่เอา
อ้าว เอ้ามันมีหลายศพด้วยเหรอแต่ไปไหนหมดวะ
อยู่ในนั้นนะพี่มันบักศพหนึ่ง
ที่เรานี่แม่งของจริงว่ะ
อยู่ไว้ โรงเรียนพี่เอ้ยไม่ใช่ไอโรงพยาบาล
เอา เรายึดตรงนี้หรือยึดไหน
อยู่
เอ้ย อยู่ไหนวะ
ไอประตูซ้ายสุดเลยพี่
หน้าต่างเหรอ
ใช่ใช่
น็อกปะ
เนาะ อวยอะไรสัตว์
ตายปะ
แตกไปหมดแล้วพี่
เออ เป็นห้าว ยิงใครดูด้วย อ้าวชิบหาย
เออ เออ เกือบแตก
เฮ้ยใครว่าเต็มเลย
ไปเก็บ airdrop ก่อน เหี้ยมันลัด airdrop ผมมันเก็บ airdrop ไป
ใครวะ
ไอ้ลูกข้างบนอ่ะ
มันชักยามไปละ
โอ้ทุกเม็ด โอ้โหกระทะ2 เม็ด
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
กระทะ3เม็ด หน้าโรงเรียน
อ้อมบ้านอ้อมบ้าน เฮ้ยวิ่งอยู่ โอ้ยไม่น็อกวะ
เป็นไงพี่
โอ้ย no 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 โอ้ no no โอ้ what's up man
อยู่ไหนอะตัวนั้นอะ
ข้างล่างข้างล่างมั้ง ตรงสลิงปะ
ไม่ไอตัวที่พี่ยิงอะไอตัวผู้หญิงอะ
เอาอยู่บ้านนู่นอยู่บ้านทางขวามือนู่น บ้านเขียวนู่น
โอ้โห กระทะ3 เม็ดติดเลย AW อะ
เฮ้ยแต่มันมีตัวข้างล่างอยู่นะยิงมาเนี่ย
เอามันที่พี่ตัวข้าง
ตรงสลิงอะ ทาง SW อะ
เรา
นี่ไง น็อกหนึ่ง
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวบอก แต่ยัง
แต่ก็พี่ ต้องหนึ่ง
ตายวงปะวะ โคตรมันอะ
มันเทิงอะมี AW อะ
เฮ้ย โรงเรียนมาเฮ้ยมีคนเข้าโรงเรียน มีคนแอบเข้า เฮ้ยใครตั้งไอ้วอลวะ เฮ้ยมีบอกใครไม่รู้ ในโรงเรียนระวัง
น็อกน็อกน็อกเอ้ยแตก
ไหนเดี๋ยวข้างนอกโรงเรียนละ แม่ง ทำไมไม่เข้าโรงเรียน อ่าฮะบ้านเขียวออกมา ออกไปเลย
มันเทิงอะ
โอ้ไอวอลไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
แล้วทิ้งที